มาจ้า เดี๋ยวจะตกเทรนเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวมูนค่ะ มูนเองค่ะ ไปซื้อเขาแพงเลยค่ะ ตามกระแสค่ะ เมนี่มูนเองนี่ค่ะ ห้าสิบบาท อืมเยิ้มเยิ้มหวานมัน อืม ไม่ชอบกะทิราดเลยพี่น้อง อืมมะม่วงน้ำดอกไม้ เพื่อนบ้านเอามาฝาก แซ่บ อืม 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 หวานมากเลยหนู หวานแสบคอพี่น้อง อืม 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 อีกหนึ่งคำ เป็นคนบ่ค่อยมักไง เดี๋ยวจะตกเทรน ต้องตามกระแส อืม ไปแล้วจ้า